ค่ะยินดีค่ะ
ลิลลี่ ได้คนหรือยังเรื่องพนักงานติดต่อสื่อสารกับลูกค้าที่ใช้ภาษาจีนเนี่ยฮะงานผมช้าไปหมดแล้วเนี่ย
ก็มีคนมาสมัครเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่คุณสมบัติก็ยังไม่ได้เลยค่ะ
จีนเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ของบริษัทเราแล้วก็เป็นตลาดใหญ่ของประเทศเราลิลลี่คุณกำลังทำให้ประเทศเราเดินล้าหลัง
โอ้ยก็ถ้าลิลลี่รับแล้วเนี่ยถ้าคุณสมบัติไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยคุณกดก็ไล่ออกไปอีก
ก็มันแน่นอนอยู่แล้ว คนที่ทำงานนี่ผมมันต้องทำงานดีมีวินัยหมั่นศึกษา
ทำงานดี มีวินัย มันศึกษา
รู้จักช่วยผู้อื่น
รู้จักช่วยผู้อื่น ลิลลี่มีเด็กฝึกงานที่น่าสนใจอยากจะแนะนำคุณกดนะคะ
เด็กฝึกงาน แล้วคุณมั่นใจเหรือว่าเขาจะไม่ทำให้งานผมพังอ่ะ
คืองี้ค่ะท่าน ตอนแรกหนูก็แค่สัมภาษณ์งานเขาปกติเขาบอกว่าเขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมแล้วก็มีประโยคหนึ่งที่เขามั่นใจมาก
ผมเรียนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาจีน ผมมีความรู้ภาษาอังกฤษในระดับดี รวมถึงภาษาเขมรด้วย ผมมั่นใจมากว่าผมจะเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยให้บริษัทเติบโต และผมหวังว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆจากที่นี่กลับไปครับ
เยี่ยมนี่สิ่งที่ผมต้องการนอกจากลูกค้ามีหลายเชื้อชาติแล้วเนี่ยโรงงานเรายังมีแรงงานหลักที่เป็นเขมรอีกด้วย
แต่แค่นั้นน่ะรินรี่ยังเชื่อหรอกค่ะ แค่คำพูดที่น่าประทับใจ ยังไม่เพียงพอต่อโรงงานของเราค่ะ วันต่อมาเนี่ยหนูเลยแอบไปสืบเขาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ โอ้ยจะบอกว่ามหาวิทยาลัยนี้เนี่ยโอเคมากๆเลยค่ะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ แถมยังร่มรื่นพื้นที่สีเขียวนี่มากมายเลยค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจเลยค่ะว่าเด็กคนนี้ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ จากการสอดส่องเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กตั้งใจเรียนเอาใจใส่งานอาจารย์สอนตรงสายแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ การเรียนรู้ที่เนี่ยมีอุปกรณ์ครบครันที่สำคัญเนี่ยเขายังเป็นเด็กที่รู้คุณธรรมแล้วก็มีจรรยาบรรณด้วยนะคะ ถึงแม้การสืบตัวเขาเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคมากมาย แต่ดิฉันก็มุ่งมั่นที่จะสืบต่อในขั้นที่ 3 ค่ะ
แล้วขั้นที่ 3 คืออะไร
ถามข้อมูลจากพยานข้างตัวเขาสิคะ ทั้งสนิทและก็ไม่สนิท
ทัศนคติเขาดีนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา น่านับถือมากๆเลยค่ะ
ผมก็เคยท้อกับการเรียนนะครับ เพราะหลักสูตรที่นี่มันเข้มข้นมาก แต่ก็มีเขาเนี่ยแหละครับที่คอยให้คำปรึกษาดีๆกับผม
เขาเป็นคนน่ารักดีค่ะ ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือเพื่อนครับ อย่างวันก่อนผมเตะฟุตบอลขาแพลง ก็ได้เขานี่แหละครับที่ช่วยพาผมไปโรงพยาบาล
นี่คุณ ผมบอกแล้วไงว่าอย่ารบกวนนักศึกษาครับ คุณ
เป็นยังไงบ้างคะคุณกด เด็กฝึกงานที่ดิฉันบอกเนี่ย น่าสนใจไหมคะ
ยอดเยี่ยมมาก รีบพาเขามาฝึกงานทันทีเลย คนขยันอดทนเอาใจใส่งานขนาดนี้เขาจะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีอย่างแน่นอน
ได้เลยค่ะคุณกดแหมคุณกดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องเมล็ดพันธุ์จริงๆเลยนะคะ
แน่นอน ต้นข้าวจะสวยงามเนี่ยมันต้องเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ที่ดี ว่าแต่คุณเองก็เถอะตั้งแต่ทำงานให้ผมมาเนี่ยไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะครับ
แน่นอนสิคะ เพราะที่ฉันก็จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเช่นเดียวกันค่ะ และดิฉันไม่เคยลืมเลยนะคะว่าในการทำงานกับคุณกฎนี่จะต้อง
ทำงานดี มีวินัยหมั่นศึกษา รู้จักช่วยผู้อื่น